รำวง 3 สรำวงสนุกสุขภาพดีสามัคคีเกิด คือการนำรำวงย้อนยุคมาประยุกต์กับการออกกำลังกาย ซึ่งมีท่าเต้นท่ารำมากมายกว่า 26 จังหวะ ก่อเกิดโดยว่าที่ร้อยตรีบารมีอวนมิน อดีตปลัดอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ซึ่งตอนนี้ประกอบธุรกิจร้านอาหารโบราณนิยมแอดเขาค้อ และกลุ่มข้าราชการที่เคยประจำการอยู่ที่อำเภอตะพานหิน และความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอตะพานหิน เปิดวงเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2556 นับจนถึงปัจจุบันย่างเข้าสู่ปีที่ 10
รำวง 3 สรำวงสนุกสุขภาพดีสามัคคีเกิด ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2556 ครับ วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2566 คือวันครบรอบ 10 ปีก็คือ 1 ทศวรรษของเรา เราก่อตั้งกันที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรแห่งนี้ครับ
รำวง 3 สรำวงสนุกสุขภาพดีสามัคคีเกิด ได้รับการยกย่องจากกรมพละศึกษา ว่าเป็นนวัตกรรมการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ของคนไทย ตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบ รวมถึงเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว สร้างความสามัคคีในสังคม มีบทบาทในกิจกรรมต่างๆของชุมชน อาทิงานบุญ งานบวช งานมงคลต่างๆ เพราะมีท่ารำที่สวยงาม นำเอาศิลปะทั้งภาคกลางจังหวะรำวง กลองยาว ภาคเหนือจังหวะสีนวล ภาคอีสานจังหวะลำเพลิน เซิ้ง ภูไทย มารวมเข้าไว้ด้วยกันได้เป็นอย่างดี